สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ เรามาทานก๋วยเตี๋ยวกันนะฮะ นี่ครับร้านนี้เลย อยู่ ระยองนะฮะ เดี๋ยวมารอก๋วยเตี๋ยวกันสักแป๊บนะฮะ
พูดก่อนดิ
มาแล้วครับหม้อไฟ อันนี้หม้อ160นะฮะมี120 160แล้วก็200นะฮะอันนี้เป็น รวมนะฮะ แล้วก็แฟนสั่งเป็นเส้นเล็กลวกมา1ที่นะฮะ เดี๋ยวมาชิมกันเลยครับเป็นยังไง นี่นะครับขนาดผมแบ่งมาใส่ถ้วยของผมแล้วนะในหม้อยังเหลืออีกเยอะเลยนะ ด้านล่างก็ไม่ใช่กระหล่ำนะฮะเป็นถั่วงอก แต่ก็ไม่เยอะนะฮะ เนื้อเยอะมาก เดี๋ยวมาทานกันเลยครับ มันก็เป็นของแฟน เส้นเล็ก ไฟลุกๆเลยฮะ ยอดเลย คุ้มค่าการมาเลย ยอด เข้ากันอยู่ นี่ฮะร่องรอยความเสียหาย2 คนฮะ อิ่มกำลังดี เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะทำอะไรกัน มาตามชมนะฮะ สวัสดีครับ